One more time with last one. Not mix up and not make mistake. You talk everything when I talk in here. You say everything. I say this is Thai word. It
Well, not make too long.
very important. Okay.
Not make too long.
หมาหันมาหาหมู หมาหันมาหาหมูเอ้า
มาหันมาหาหมู
เออเออเห็นหูหมา
เห็นหูหมา
หูหมาเออหูหมาหนา
หูหมาหนา
เออ อันหมู หมูหมีหมีเห็นหมู หมูหมี
หมูหมูหมู what?
หมูหมูหนี
หมูหนี
เออหมีเห็นหมู
มี หมูหนีเห็นหมูมี
เห็นเห็นหมูหัน หูหนี
Mum.
Mom เออ not mom, not mom.
I'm too
Talk with me. Tell me.
I'm
Talk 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 talk.
I'm too dumb.
I know you born that way.
<laughs> I'm too dumb.
<laughs> I know you born that way. Not have to tell me. อ้าวเห็นหมูหัน หูหนี
เห็นหมูหันหมูหนี
หมีหันดู
มีหันดู
หนีหมาหา
มีหมาหา
เห็นหมู
เห็นหมู
หันหูหนี
หันหูหนี
หมาหันมาหาหมู หมาหันมาหาหมู
มามาหาหมู
อืมเห็นหูหมา หูหมาหนา
หูหมาหนาหนาหรือหนา
อืม เออ หมูหนีหีหมาเหม็นโอ้พ่อแม่ <laughs> หมูหมูหนีหมีเห็นหมา
หมูหนีเห็นหมา
เห็นหูหมาหาหูหนี
What?
เห็นหูหมาหาหูหนี
เห็นหมาหันหมูหนี
หนีหันดูหมีหีเหม็น <laughs>